สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ ระยองฟาร์มนะครับนิคมพัฒนาซอย 13 อยู่ใกล้ที่ทำงานเลยแต่ว่าเพิ่งเคยมาวันนี้วันหยุดนะครับวันนี้มาเสพบรรยากาศเป็นร้านอาหารจีนแบบว่าสไตล์ไทยใช่ไหม ที่สไตล์ไทยเพราะว่ามันเป็นแบบ เหมือนบ้านทรงไทยแต่ว่าข้างในเป็นอาหารจีนตอนนี้ก็สั่งน้ำไปนะครับ สั่งเป็นชาเขียวกับสตรอเบอรี่โซดา เดี๋ยวรอมาส่งนะ สวย นะ แต่ว่าเหมือนฝนแบบครึ้มๆฟ้าครึ้มๆมากวันนี้ โอ้นึกว่าดาราเนี่ยมีสองกล้องสามกล้อง 3 2 1
ค่ะเป็นหลักก็คืออาหารจีนค่ะ
แล้วมีอาหารไทยด้วยไหม
อาหารไทยยังนะคะแต่ว่าจะเอาลงอยู่นะ
อ๋อ
เป็นสตรอเบอรี่ใช่ไหม
ใช่สตรอเบอรี่โซดา
สตรอเบอรี่โซดานะครับ
มีเนื้อโซดาด้วยเอ๊ะมีเนื้อสตรอเบอรี่ด้วย
มีเนื้อสตรอเบอรี่อยู่ข้างใน
ใช่แล้วก็มีสตรอเบอรี่เป็นลูกด้วย อยู่ข้างบน
เขาใส่เป็นลูกเลยใช่ไหม
ใช่อยู่ข้างบน
อ๋อข้างบนก็จะมีเป็นสตรอเบอรี่แล้วก็อะไรนะเขาเรียกใบอะไรเนี่ย
ไม่รู้
ขอชิมหน่อยนะ หวานซ่า อันนี้ของผมเป็น ชาเขียวมะนาว เลมอน กลิ่นมะนาวชัดมาก กลิ่นแบบ กลิ่นเลมอนอะกลิ่นมะนาวเลยอะ
มีกินชาเขียวด้วยปะ
ไม่มีแต่ไม่เยอะแต่กลิ่นมะนาวเยอะกว่า
ตอนโรงเรียนอ่ะ
มันน้ำผึ้งมะนาวอะใช่ไหม
ใช่
มันไม่ได้แบบเปรี้ยวมากมันแบบว่า เปรี้ยวๆหวานๆ พอดีว่า ไม่สันทัดอาหารจีนเท่าไหร่ก็เลยแบบ ไม่ได้สั่งไม่ได้กินอาหารจีน